สวัสดีครับมาอยู่กับTor 53นะครับ ตอนนี้ เป็นวันหยุดช่วงเทศกาลปีใหม่ครับตอนนี้ผมก็ได้หยุดนะครับ งานก็ประมาณ 9 วัน รู้สึกว่า อยากไปเที่ยวครับ ไม่รู้จะไปทางไหน พอดี เดินมาเรียกแท็กซี่นะครับว่า ไปตรงไหนก็ได้ แต่ผมอยากไปโซนนอกๆรู้สึกว่าแถวลาดปลาเค้าพี่มีสถานที่ท่องเที่ยวตรงไหนมาพี่เป็นแหล่งแบบ ร้านอาหารแบบทั่วไปอะไรเงี้ย พอจะมีที่แนะนำไหมพี่ ระเบียงอีสานใช่ไหมอยู่ตรงไหนพี่ ลาดปลาเค้า76งั้นโอเคไปเลยพี่ ตอนนี้ผมก็เดินทางจากราชเทวีนะครับ ตามที่พี่แท็กซี่แนะนำว่า ระเบียงอีสานนะครับ ลาดปลาเค้า76งั้นต้องไปดูครับ เดี๋ยวตามไปเลยนะครับ ไป เป็นไงพี่ช่วงนี้ขับรถ ก็เงียบนะ มันช่วงเทศกาลปีใหม่ไม่เท่าไหร่นะ แต่มาเจอโควิด-19 ด้วยนะพี่ เราก็ต้องมาดูระบบว่า safety ของพี่เขาด้วยนะครับนี่นะครับ การขับแท็กซี่โอ้โหนี่ดูแลตัวเองดีมากเลยครับ ดูดิ ป้องกัน โควิด-19 ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะระบาดในกรุงเทพแล้วดูข่าวเมื่อกี้ น่าจะเป็นที่แถวบางขุนเทียนนะครับ แต่ไม่รู้ว่ายอดจำนวนเท่าไหร่ ก็ ไม่ว่าเขาว่าเราต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัย เราต้อง พกแมส พกเจล ครับป้องกันตัวเองนะครับ ล้างมือ กลับถึงบ้านก็รีบอาบน้ำทำความสะอาด ทุกอย่าง เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและสังคมรอบข้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ลาดปลาเค้า76
นี้เราก็
นะครับ ตามที่พี่แท็กซี่แนะนำนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ
มาทาง พาเรามาทางวันนี้มาทางรามอินทรานะครับ ก็ ผมก็จะงงเส้นทางนิดนึงแต่ไม่เป็นไรก็มาถึงในจุดนี้ก็โอเคจำได้แล้วว่า จำได้แล้วคือนี้ถนนลาดปลาเค้า พี่ไกลไหมครับพี่
นิดเดียวเลยครับ
นิดเดียวนะโอเค เดี๋ยวจะถึงแล้วลองมาดูว่า คำว่าระเบียงอีสาน มันสีมวนบ่ ก็นานๆก็จะได้ออกมา ท่องราตรีสักหน่อยนะครับ ก็เอาแบบแนวอีสานก่อน ใกล้ถึงแล้วนะพี่ นี่ครับต้อง อ๋อข้างหน้านี่อ๋อนี่เห็นแล้วนะครับนี่ ก็ต้องขอขอบคุณพี่แท็กซี่นะที่แนะนำร้านนี้นะครับ ผมก็ลองเข้าไปดูโอ้นี่เห็นป้ายแล้วระเบียงอีสานนะนี่ เข้าไปทำไมมันเงียบจัง ร้านก็เปิดไปเนี่ย <laughs> อ๋อเปิดมีไฟอยู่อ๋อโอเค อ้าวจอดตรงนี้ครับพี่ อ๋อสวัสดีครับตอนนี้ผมก็มาถึงระเบียงอีสานนะครับเห็นป้ายไหมครับ ไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นยังไงต้องเข้าไปดูนะครับแต่ส่วนมาก ไฟมันจะสะท้อนไม่เห็นชื่อร้านนะครับตอนนี้ ก็มาถึงแล้วระเบียงอีสาน เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูบรรยากาศข้างในนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ได้
สวัสดีครับหลังจากเข้าระเบียงอีสานมาแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ผิดหวังนะ คนเยอะมาก นับจำนวนคนได้เลย ก็ไม่เป็นไรแล้วโอกาสหน้าเราค่อยมาใหม่ การเที่ยวอย่าไปคิดมาก เรามาซื้อความสุขในเมื่อไม่ได้ความสุข มันไม่ได้มากก็ได้น้อย ก็ถือว่าเรามา relax แล้วกัน คลิปหน้าเจอกันนะระเบียงอีสานครับว่าจะเด็ดกว่านี้ไหมขอให้พ้นจากโควิด -19 ไปก่อนนะครับ ตอนนี้มันอยู่ในช่วงโควิด -19 ด้วย แล้วก็ช่วงปีใหม่อาจจะ เขากลับต่างจังหวัดกันค่อนข้างที่จะเยอะด้วย แล้วก็โควิดเขาไม่กล้าออกจากบ้าน ก็วันนี้ผมก็ถือว่าสนุกแต่ไม่มาก อย่างน้อยก็สนุกนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ ครับ สวัสดีครับ